ตอนนี้อยู่ย่านที่ใกล้เคียงกับทาเมลนะครับ มาดูบรรยากาศครับคนเดินไปเดินมากันตามถนนนี้ดูวิถีชีวิตเขาดีกว่าครับ มีร้านรองเท้านะครับเนี่ย ฝรั่งครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ เส้นนี้นี่ทั้งมอไซค์ทั้งคนนะครับเยอะแยะเต็มหมดเลย ดูอันนี้เป็นชุดแต่งกายประจำชาตินะครับ
หันหน้ามาหน่อย โอเค
นี่ครับตรงนี้สวยมากครับเนี่ย นี่เป็นสาวๆประเทศนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับพี่น้อง นี่ยังมีคนรับจ้างแบกของนะครับ <laughs> นี่เขาไล่นกครับไล่นกตรงนี้ มอบโลครับวันนี้ใหญ่มาก ซอยนี้ น่าสนใจ อาคารนี่ประกอบด้วยส่วนประกอบของไม้เยอะเลยนะครับ แต่ยุคสมัยใหม่นี่ไม้เริ่มหายไปเยอะแล้วครับ นี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ ที่ทาเมล นี่ครับรับจ้างขนของนะครับขนของได้เยอะมากทีละ2ลังนี่ถือสบายสบาย ร้านเครื่องทองเหลืองก็เยอะนะครับที่นี่ มีร้านเครื่องของเก่าๆครับหน้ากากที่นี่ก็เยอะนะครับ โอเค ผมเจอเจดีย์แล้วครับสตูป้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่าที่นี่คือสตูป้าอะไรนะ เป็น Open Space ครับสวยมาก